หน้าสด
<laughs> ย่ามาดูอะไรแต่เช้า มีนมกินด้วยเนี่ย เดี๋ยว
ชมวิว
ปู่จะไปตลาด
<laughs> ชมวิว ไปตลาดก็ไปเถอะย่าจะชมบรรยากาศ
โอ้ ตลาดที่นี่ไกล ดูดิเนี่ย ชมบรรยากาศเอา ดูบรรยากาศนี่
บรรยากาศดี
นี่เขาเรียกสะพานแดง
พระจันทร์ <laughs> มีพระจันทร์ให้ดูด้วยนะ ช่วงนี้เป็นช่วงเช้าอากาศดีดี
นี่บ่อน้ำบ่อน้ำนี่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 โอ้
อืม
นี่
สวยงาม
เนี่ย
หันไปรอบๆ
หันไปรอบ
<laughs> หันไปรอบ
ๆ หันรอบ
ๆหันไปรอบๆจะเอ๋
ๆเจอใคร
<laughs>
เพื่อน อากาศเช้าๆดีมากเลย
อากาศดีมาก
เนี่ย
มีน้ำค้างลงด้วยนะ
มาเลยมาเลยมาเลย เช้านี้ให้ดูบรรยากาศตรงนี้ก่อน bye bye ก่อน bye bye FC
บ๊ายบาย รักนะ จุ๊บจุ๊บ <laughs>